เล่าเรื่องหันคา อำเภอนำร่องแห่งความสุข ทำมันให้มีรอยยิ้ม อำเภอหันคา เป็นอำเภอสุดท้ายใน สิบ อำเภอนำร่อง ที่ทีมงานลงพื้นที่พูดคุยกับนายอำเภอ ในฐานะผู้นำแห่งการเปลี่ยนในระดับพื้นที่ และภาคีเครือข่ายทั้งเจ็ด ที่รวมกันเป็นพลังประเภท ระเบิดจากภายใน ร่วมกันขับเคลื่อนนำพาอำเภอหันคา ให้เป็นอำเภอนำร่อง เป็นอำเภอแห่งความสุข ภายใต้สโลแกนว่า ทำมันให้มีรอยยิ้ม เราได้พบกับอดิศรเกิดโต นายอำเภอหันคา พร้อมกับภาคีเครือข่าย ณ ศูนย์เรียนรู้การแปรรูปสินค้าเกษตร ซึ่งเท่าที่สังเกต แปลงแห่งนี้มีหน่วยงานภาครัฐหลายหน่วยงานเข้ามาร่วมสนับสนุน ในขณะที่นายอำเภอหันคา เล่าความเป็นมาของการเป็นอำเภอนำร่อง บำบัดทุกข์ บำรุงสุข และการทำกิจกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนว่า ตอนที่กระทรวงมหาดไทยมีโครงการอำเภอนำร่อง บำบัดทุกข์ บำรุงสุข ทางอำเภอก็ได้ส่งผลงานเพื่อไปคัดเลือกระดับจังหวัด และได้เป็นตัวแทนจังหวัดในระดับเขต ซึ่งต่อมาก็ได้รับให้เป็นหนึ่งในสิบอำเภอนำร่องจากกระทรวงมหาดไทย โครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข เป็นหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยอยู่แล้ว ตอนที่ไปอบรมพร้อมกับทีมภาคีเครือข่ายสิบคน ปรึกษากันว่า อำเภอหันคา มีปัญหาอะไรที่จะต้องแก้ไขให้เร็วที่สุด ซึ่งเรามีความคิดตรงกันว่า เป็นปัญหาเรื่องรายได้ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ซึ่งขอบเขตมันกว้าง แล้วเราจะช่วยแก้ไขในเรื่องใดก่อน เพราะระยะเวลาที่กระทรวงกำหนดไว้น้อย จึงคิดถึงเกษตรกรก่อน เพราะผลผลิตที่เกษตรกรได้ พวกเขาไม่เคยมีส่วนร่วมในการกำหนดราคาซื้อขายเลย จึงตั้งโครงการทำมันให้มีรอยยิ้ม มันในที่นี้ก็คือมันสำปะหลังนั่นเอง จึงได้คิดวิธีการลดต้นทุน โดยการทำโครงการทำมันให้มีรอยยิ้มขึ้น สี่ กิจกรรม คือ กิจกรรมที่หนึ่ง ส่งเสริมให้มีการผลิตถ่านหุงต้ม และถ่านอัดแท่งคุณภาพสูง จากเหง้ามันสำปะหลัง และวัสดุเหลือใช้ในการเกษตรอื่นๆในพื้นที่ นอกจากจะเอาเหง้ามันมาผลิตเป็นถ่านแล้ว ยังเอาซังข้าวโพด ผักตบชวา มาผลิตเป็นถ่านได้ด้วย เป็นถ่านที่ติดทนนาน ไม่แตกปะทุให้ไฟสม่ำเสมอ ไร้สารก่อมะเร็งในร่างกาย ซึ่งได้ทำเป็นผลิตภัณฑ์ของอำเภอวางจำหน่ายแล้ว ชื่อว่าหันคาชาโคฟิล กิจกรรมที่สอง เป็นการจัดตั้งแปลงปลูกข้าวต้นแบบ และปลูกมันสำปะหลังต้นแบบ โดยใช้เกษตรอินทรีย์ในการลดต้นทุนการผลิต และใช้โคกหนองนาโมเดล ในการเพิ่มผลผลิต น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาผสมผสาน โครงการนี้เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับพี่น้องเกษตรกร เราจึงทำแปลงมันสำปะหลังตัวอย่างขึ้นมาในศูนย์เรียนรู้ โดยใช้เกษตรอินทรีย์ในเนื้อที่ ห้าสิบ ไร่ ตอนนี้อยู่ระหว่างการทดลองแปลงมันสำปะหลังอยู่ แต่แปลงข้าวเราทำสำเร็จแล้ว สามารถลดต้นทุนได้จากเดิมไร่ละ สี่ถึงห้าพัน บาท เหลือไร่ละ ห้าร้อย บาท และใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ของทั้ง แปด ตำบล หนึ่งร้อย หมู่บ้าน ตอนนี้ได้แกนนำหมู่บ้านหมู่บ้านละ แปด คน ทั้งอำเภอรวม หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน กิจกรรมที่ สาม ส่งเสริมการจัดตั้งโรงงานผลิตอาหารสัตว์ โดยใช้ส่วนผสมจากใบมันสำปะหลัง และวัตถุดิบทางการเกษตรอื่นๆ ที่อยู่ในพื้นที่ กิจกรรมนี้เป็นการร่วมมือกันระหว่างราชการกับภาคเอกชนในพื้นที่ เป็นผู้ประกอบการรับซื้อมันสำปะหลัง ที่ติดอันดับหนึ่งในสิบของประเทศ ตอนนี้การรับซื้อหากเป็นใบตากแห้งในราคาตันละ สามพัน บาท ใบ กิ่ง ก้านและยอดลงมา หนึ่งฟุต ในราคาตันละ หกร้อย บาท เหง้ามันสำปะหลัง ราคาตันละ สี่ร้อย บาท และกิจกรรมที่สี่ ส่งเสริมพัฒนาให้อำเภอหันคา เป็นอำเภอพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรอินทรีย์ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นกิจกรรมที่ขับเคลื่อนเกษตรอินทรีย์ของอำเภอ สร้างแกนนำเครือข่าย การขับเคลื่อนและขยายผล มีการจัดตั้งธนาคารจุลินทรีย์และน้ำหมัก ดังนั้นจึงจัดตั้งธนาคารจุลินทรีย์และน้ำหมักขึ้นมา และใครที่ต้องการใช้ ก็สามารถมาเบิกที่นี่ไปใช้ก่อน ในช่วงแรก และสามารถขยายผลไปยังทุกอบต.และเทศบาล เพื่อขยายศูนย์ให้พี่น้องเกษตรกรเข้าถึงได้ง่าย นายอำเภอยังกล่าวต่อว่า การเป็นอำเภอนำร่อง ผมมองว่าเราประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง แต่เนื่องจากมีกิจกรรมเยอะ ต้องอาศัยคนที่มีความรู้ความสามารถมาช่วยขับเคลื่อน เช่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้าน ภาคเอกชน ภาคีเครือข่ายให้เกิดผลสำเร็จ เราได้พยายามวางแผน และจัดการประชุมติดตามทุกเดือน แต่เมื่อเป็นโครงการบำบัดทุกข์ บำรุงสุข กิจกรรมอำเภอนำร่องก็ไม่ได้ทิ้ง เรานำเอาโครงการทำมันให้มีรอยยิ้ม เอามาอยู่ในกิจกรรม ทำหันคาให้มีรอยยิ้ม เราวางระบบขับเคลื่อนในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนารายได้ พัฒนาคุณภาพชีวิต การแก้ไขปัญหาเรื่องยาเสพติด การพัฒนาแหล่งน้ำชลประทาน การดูแลปัญหาภัยพิบัติ การศึกษา ทุกครั้งที่เกิดปัญหาทุกคนจะดำเนินการตามระบบที่วางไว้ นอกจากนี้แล้ว นายอำเภอยังได้เล่าต่อถึงการแก้ไขปัญหาในระดับพื้นที่ โดยเฉพาะการสร้างและซ่อมแซมบ้านให้กับประชาชน ที่เข้าข่ายว่ายากจนถึง เก้าสิบเอ็ด หลังคาเรือน และหางบประมาณในการทำงาน เพื่อขับเคลื่อนเป็นอำเภอนำร่อง ร่วมกับภาคีเครือข่ายกว่า สี่ ล้านบาท โดยเฉพาะคณะสงฆ์ได้เข้ามาเติมเต็มในเรื่องด้านสาธารณสงเคราะห์ได้มาก โดยเฉพาะพระมงคลกิจโกศล หรือหลวงปู่ฤาษีตาไฟ รองเจ้าคณะจังหวัดชัยนาท และเจ้าอาวาสวัดเทพหิรัญ อำเภอหันคา และเจ้าคณะอำเภอหันคา พระมหาวิสัน จันทโชโต เจ้าอาวาสวัดทับขี้เหล็ก ที่ร่วมกับทีมในอำเภอ ไปอบรมที่ศูนย์ตลอด สี่ คืน ห้า วันด้วย พระมหาวิสันจันทโชโต เจ้าคณะอำเภอหันคา ซึ่งได้เมตตามาร่วมพูดคุยกับทีมงาน เล่าว่า ในอำเภอและภาคีเครือข่ายทั้งหลาย ไปหาอาตมาหลายครั้ง บอกว่าจะทำโครงการที่จะช่วยเหลือประชาชน ตอนแรกอาตมาก็ยังเฉยๆอยู่ เพราะจะทำจริงหรือไม่จริงก็ยังไม่รู้ สังเกตมองอยู่ระยะหนึ่ง ก็เห็นว่านายอำเภอและเครือข่ายได้ทำอย่างจริงจัง สิ่งที่ได้ทำนั้นเกิดประโยชน์กับชาวบ้านอย่างแท้จริง เราในฐานะพระก็รู้สึกเห็นด้วย จึงเริ่มที่จะร่วมมือด้วย และมีโอกาสได้เข้าไปอบรม จึงรู้เรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติ ทั้งดิน น้ำ ป่า ก็มีประโยชน์เยอะ ประชาชนทั่วไปไม่ค่อยเห็นคุณค่าของธรรมชาติเหล่านี้ ทำการเกษตรก็เป็นหนี้ เนื่องจากราคาข้าวถูกลง แต่ราคาปุ๋ยและต้นทุนด้านวัสดุอุปกรณ์มีราคาสูงขึ้น รายได้ที่ได้มาก็ไม่พอใช้ จึงให้ความร่วมมือกับนายอำเภอและเครือข่ายในการประสานงาน แนะนำและพยายามเปลี่ยนแนวคิดของชาวบ้าน ให้เข้าร่วมโครงการกับนายอำเภอและเครือข่าย ในฐานะที่เป็นเจ้าคณะอำเภอ ก็ได้ให้ท่านเจ้าอาวาสแต่ละวัดช่วยประชาสัมพันธ์ เผยแพร่กับชาวบ้านให้มาเข้าร่วมโครงการ ทางพระเราก็ช่วยแนะนำได้อย่างนี้ และพูดอยู่เสมอว่า ใครที่ได้เข้าร่วมโครงการ ถือว่าเป็นความโชคดี เราไม่ได้ทำคนเดียว ถ้าทำคนเดียวอาจไปไม่รอด ถ้าหากมีเครือข่าย เราก็จะไปรอด เพราะมีเครือข่ายที่คอยให้ความรู้ คำแนะนำ หากเจอปัญหา ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ คอยให้การแก้ไข หลวงพ่อเผยว่ารู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือชาวบ้าน โครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข จะสามารถลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ลดค่าครองชีพ เห็นประโยชน์และคุณค่าจากธรรมชาติ เอามาช่วยได้ เช่น การเผาถ่าน การทำอาหารสัตว์จากใบมันสำปะหลัง สิ่งใกล้ตัว เอามาสร้างรายได้ แทนที่จะทิ้งไปเปล่าๆ กว่าที่อาตมาจะยอมเข้าร่วมก็ได้ศึกษาข้อมูลมาระยะหนึ่ง เห็นว่ามีความเข้มแข็งจริงจัง เป็นการทำงานที่มีขั้นตอน กระบวนการ ช่วยให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พวกชาวบ้านก็มีความภาคภูมิใจ นอกจากนี้ คณะสงฆ์ในอำเภอหันคาก็ช่วยทอดผ้าป่าระดมทุน ขั้นแรกคือช่วยสร้าง ซ่อมแซมบ้านเรือนให้กับประชาชน ซึ่งเป็นเรื่องเร่งด่วน ขั้นตอนที่สองคือการพัฒนาอาชีพให้ดีขึ้น เพื่อเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืน เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ตอนนี้ในส่วนของอาตมาและคณะสงฆ์อำเภอหันคา ก็เข้ามาช่วยเหลือในอำเภออย่างเต็มที่ เพราะเห็นว่าท่านลงมือทำจริง มากันที่ทรงศักดิ์โภคทรัพย์เขียวขำ พัฒนาการอำเภอหันคา ให้ข้อมูลกับทีมงานว่า ในจังหวัดชัยนาทมีแปลงโคกหนองนาทั้งหมด สองร้อยแปดสิบเก้า แปลง ในจำนวนนี้มีทั้งแปลงขนาด สาม ไร่และ หนึ่ง ไร่ ในส่วนของอำเภอหันคา มี หกสิบสอง แปลง ซึ่งคุณขวัญชัยแตงทอง ก็เป็นหนึ่งใน หกสิบสอง แปลงที่เข้าร่วมด้วย สำหรับคุณขวัญชัย ท่านทำมานานแล้ว เป็นศูนย์เรียนรู้และเป็นครูพาธรรมให้กับโครงการพัฒนาชุมชนด้วย พี่ขวัญชัยแตงทองจากบ้านหมู่เก้า ตำบลสามงามท่าโบสถ์ อำเภอหันคา ซึ่งเท่าที่สังเกต แปลงศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ มีหน่วยงานภาครัฐมาสนับสนุนหลายหน่วยงาน แสดงให้เห็นว่าเป็นคนทำจริง และเท่าที่สังเกตการทำเกษตรตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจ ทั่วบริเวณบนเนื้อที่ สิบแปด ไร่ มีฐานหลายฐาน ทั้งฐานทำน้ำหมัก ฐานการเรียนรู้ดินและปุ๋ย เรียนรู้เรื่องข้าว รางปลูกผักไฮโดรโปนิก ที่ควบคุมด้วยระบบมือถือ ที่เรียกว่าระบบอัจฉริยะ ในแปลงโคกหนองนาขนาดหนึ่งไร่ มีการปลูกหญ้าแฝกไว้รอบๆ มีการเลี้ยงปลาหลายชนิด มีทั้งสวนส้มโอขาว แตงกวาชัยนาท ที่กำลังออกดอกสะพรั่งในขณะที่บางต้นมีผลแล้ว ตามต้นส้มโอ มีขวดน้ำเปล่าแขวนไว้ เพื่อล่อแมลงเต่าทอง ที่จะมาเจาะผลส้มโออ่อน พร้อมกับเดินไปคุยไปว่า สนใจทำตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมานานแล้ว ทำมาเกือบ ยี่สิบห้า ปีเห็นจะได้ ทำมาตั้งแต่หนุ่มๆ ดั้งเดิมเป็นคนสุพรรณบุรี และได้ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่นี่ ทำอาชีพเกษตรมาตั้งแต่กำเนิด แต่ก่อนปลูกพืชเชิงเดี่ยว ทำนาอย่างเดียว จำภาพจากคุณพ่อคุณแม่มา มีรายได้ทางเดียว ทำให้เราอยู่ไม่ได้ เราต้องหาวิธีทำอย่างไรให้เราอยู่รอด ก็คือเข้าสู่ขบวนการอบรมที่ศูนย์พัฒนาของอาจารย์ยักษ์ ดอกเตอร์วิวัฒน์ ศัลยกำธร เรานำหลักกสิกรรมธรรมชาติมาปรับใช้ในพื้นที่ตามภูมิสังคม จนถึงปัจจุบันนี้ทำให้เรามีกินมีใช้ตามหลักบันไดเก้าขั้นของในหลวงรัชกาลที่เก้า อยู่อย่างมีความสุข ทุกวันนี้เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ ในเดือนหนึ่งมีคนเข้ามาดูงานไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย คน เข้ามาเรียนรู้ มีฐาน สิบสอง ฐาน ผมเป็นวิทยากรและมีเครือข่ายที่เป็นวิทยากรร่วมด้วย นอกจากนั้นก็เป็นครูพาธรรม ทางพช เข้ามาช่วยสนับสนุน โดยนำความรู้ทางวิชาการ มาจากกิจกรรมในการสอนกระบวนการเรียนรู้ ได้เข้าร่วมอบรมกับภาคีเครือข่าย ทุกวันนี้ก็ขับเคลื่อนร่วมกับนายอำเภอ ฝึกการทำปุ๋ยหมัก การแปรรูปอาหารเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกร ซึ่งการได้เป็นอำเภอนำร่อง เราก็ดีใจและภูมิใจที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้ด้วย ก่อนกลับนายอำเภอแนะนำให้รู้จักน้องสน นางสาวมันตา พุทธิสถิตถาวร ซึ่งเป็นบัณฑิตดีกรีรัฐศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นภาคีเครือข่ายภาคเอกชนคนสำคัญของอำเภอหันคา เธอเป็นเจ้าของกิจการบริษัทสิริสถิตถาวร หรือไร่อัญชนา ที่รับซื้อมันสำปะหลังจากชาวบ้าน แล้วนำไปแปรรูปเป็นถ่าน ทีมงานเราได้สัมภาษณ์น้องสน ซึ่งน้องสนเล่าว่า ตอนแรกเห็นนายอำเภอได้ทำกิจกรรมต่างๆ เห็นถึงความตั้งใจของท่าน ท่านก็ได้เข้ามาชักชวนให้เข้าอบรมโครงการอำเภอนำร่อง ตอนอบรมได้ร่วมกันทำเวิร์กช็อป จึงได้เห็นว่ามันสำปะหลังเป็นพืชเศรษฐกิจของอำเภอหันคา และมีปัญหามากที่สุดในบรรดาปัญหาก็คือหนี้ครัวเรือน ตนเองเข้ามาช่วยโดยไม่ได้มองเรื่องธุรกิจเลย แต่ตอนคิดเงินให้กับเกษตรกรทำให้เห็นว่ามันติดลบเยอะ จึงอยากหาหนทางช่วยเหลือพวกเขา เนื่องจากพื้นที่ตรงนี้ปลูกแล้วได้ผลผลิตต่ำมาก เมื่อโครงการนี้เข้ามาก็ช่วยเรื่องเพิ่มผลผลิตด้วย เมื่อสามารถเพิ่มผลผลิตได้สำเร็จ ก็ช่วยให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มมากขึ้น มันสำปะหลังเป็นพืชที่พึ่งพิงกับราคาภายนอก เราไม่สามารถกำหนดราคามันสำปะหลังเองได้ หากเราสามารถเพิ่มคุณภาพมันให้ดีขึ้น จุดนี้จะช่วยเกษตรกรได้จริงๆ นอกจากรับซื้อมันสำปะหลังแล้ว ตอนนี้ก็ยังรับซื้อเหง้ามันและใบมันสำปะหลังอีกด้วย ตัวเหง้ามันนำไปทำเชื้อเพลิง และอบใบเพื่อไปทำอาหารสัตว์ต่อ ตลาดมีความต้องการใบมันอยู่แล้ว เนื่องจากใบมันมีโปรตีนสูง เมื่อเห็นพี่น้องเกษตรกรมีรายได้มากขึ้นจากตรงนี้ ก็ทำให้เรามีความสุข เพราะเราอยากช่วยให้พวกเขามีรายได้ที่มากขึ้น เหง้ามันและใบมันอาจจะไม่ได้ช่วยเรื่องการเพิ่มรายได้มากขึ้นนัก แต่อย่างน้อยก็พอเป็นค่าอาหารได้บ้าง การลงพื้นที่ของทีมข่าวพิเศษตลอดระยะเวลา สาม เดือน ในพื้นที่ครอบคลุม สิบเอ็ด จังหวัด ภายใต้การอำนวยความสะดวกจากปลัดเก่ง สุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย และอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน เจ้าหน้าที่กรมการพัฒนาชุมชนทั่วประเทศ ทำให้การลงพื้นที่คล่องตัวยิ่งขึ้น และเมื่อได้เห็นภาพจริง ได้เห็นกระบวนการทำงานของนายอำเภอนำร่องทั้ง สิบ อำเภอใน สิบ จังหวัด ทำให้เห็นบทบาทและศักยภาพของคนกระทรวงมหาดไทย สมแล้วที่กระทรวงนี้มีหน้าที่บำบัดทุกข์ บำรุงสุข เนื่องจากภารกิจของกระทรวงมหาดไทย เกี่ยวข้องกับประชาชน ตั้งแต่เกิดจนตาย รวมทั้งการใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความสุขด้วย และยิ่งได้ผู้นำทัพ บำบัดทุกข์ บำรุงสุขอย่างปลัดเก่ง ที่พยายามปลุกกระตุ้น ให้ผู้ใต้บังคับบัญชาตื่นตัวอยู่อย่างสม่ำเสมอ พร้อมกับเป็นแบบอย่างในการทำงานรับใช้ใกล้ชิดประชาชน ตามสโลแกน ผู้นำต้องทำก่อน ทำให้ลบภาพเช้าชามเย็นชาม สร้างภาพลักษณ์ที่ดีงามให้กับข้าราชการกระทรวงมหาดไทยได้อย่างน่าทึ่ง